เป็นหน้าผานะครับโอเคครับ you อ่าไปครับทำคลิปต่อครับผม โอเคครับ ออกทางขวาเลย right ครับผม right โอเคครับ slowly walking ครับผม โอเคครับไปครับ โอเคเอาเพื่อนอีกคนอยู่ข้างหลัง โอเคครับ ชิวๆครับผม มาครับมาครับ slowly walking ครับผม มาครับอีก ten อ่า you อ่าประมาณ ten อ่าประมาณ ten minute โอเคประมาณ ten minute ก็อ่าอาอาจจะไม่ถึงแล้วตอนนี้น่าจะอาจจะประมาณประมาณ seven seven minute โอเค ประมาณ เจ็ด นาทีจบเลย ถึงชั้น สามครับผมไปไปครับ ใกล้แล้ว ใกล้ครับ มาครับ เนี่ยครับ เนี่ยห้านาทีสุดท้ายครับผมขึ้นไปตรงนี้พ้นตรงนี้ไปอีกห้านาทีถึงเลย เนี่ยครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับข้างหน้าครับ หน้าผาครับ นะครับ หน้าผาครับ โอเค for three ชันเถน waterfall โอเคครับ น้ำตกชันเถนครับตำบลบางพระอำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี เรื่อยๆนะครับ นี่เป็นหน้าผานะครับ เลื่อนตกไปจบเลย โอเคครับ ไปครับ สวยจริง สวยจัง จัดไปอย่าให้เสียเพื่อน โอ้ยผมมีเพื่อนนักท่องเที่ยวแม่งโคตรดีใจเลยว่ะผมบอกตรง ผมมีความสุขมากเลย เพื่อนฟิลิปปินส์ครับผม you โจอ่า very very glad ดีใจมาก นะครับ very glad โอเค you โอเค three
Wait, Russ.
ชันเทน waterfall โอเค you มาครับ สวยจริง สวยจัง very beautiful นะครับ โอเคครับชันเถน waterfall three waterfall เลยครับ ชั้นสามครับผม เป็นหน้าผาเลยครับ deep อ่า น้ำลึกก็ประมาณสามเมตรก็คือ deep อ่า deep อ่า deep three deep three เมตร โอเค you โอเค deep three เมตรเพราะน้ำไม่เยอะมากนะครับ แต่ถ้าเป็นหน้าน้ำประมาณสี่ห้าเมตร ถ้าหน้าน้ำหน้าน้ำนะครับ อ่า หน้าน้ำอ่า water หน้าน้ำของมันของมันจริงๆ มันอยู่ที่ประมาณสี่ห้าเมตรนะครับ ความลึกนะครับ โอเคครับ แต่ตอนนี้น้ำมันไม่มันมีไม่เยอะเท่าไหร่ครับเพื่อนเห็นไหมปูดปูดนี่ไงลูดลงลูดลงไปเลยเพื่อนโหแม่งเหนื่อยมันชิบหายเลยว่ะ โอเคมาครับมาครับโอเคครับลูดเลย ขึ้นมาครับโอเคครับป๊าบนี่ไง ไปครับไปครับโอเคครับ ที่ waterfall โอเค you แต่วันนี้น้ำยังไม่ลึกเท่าไหร่เพราะ น้ำวันนี้สามสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยผมตี ตั้งแต่ตอนตั้งแต่กำแพงชั้นหนึ่งแล้วนะเพื่อนเนี่ยตอนนี้แต่อยู่ได้ประมาณสามเมตรได้นะครับเห็นไหมโอเคอยู่ โอ้โหผมมาแล้วครับ เนี่ยผมมากับเพื่อนฟิลิปปินส์ครับผมมาถึงชั้นสามครับผม โอเคครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวผมถ่ายดูฮะผมซูม เข้าไปดูบนต้นน้ำเลยเพื่อน ปื๊ด นี่ไงลู่ลงมาเลย ปื๊ดโอ้โหโคตรสวยแล้วว่ะ ครับผม ชั้นสามครับน้ำตกชันเถนตำบลบางพระอำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี โอเคครับ
Unstable rock over here, rock here.
ที่ waterfall ชันเถน waterfall โอเค โอเคสวยจริงครับผมอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมพักแป๊บเพื่อน เดี๋ยวเพื่อนนักท่องเที่ยวเข้ามาถึง กับผมพอดีเลย เนี่ยเขามาขึ้นมาสี่คนเนี่ยหนึ่งสองสามสี่แล้วอีกสองคนนะครับ two two person อ่ะ
ไม่มี
two person อ่ะอ๋อไม่ไม่ไม่มาใช่ป่ะอ๋อมาแค่สี่โอเค
ไม่อยาก
โอเคอยู่สุดยอด โอเคครับ เดี๋ยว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 มากล้องวางก่อนแป๊บเพื่อน เดี๋ยวเดี๋ยวผมถอด ที่ชาร์จแบตก่อนแป๊บเพื่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องรีบ
You know what? I think I'm good.
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเพื่อน
You cleaning it? I'm not.
เฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งลื่น
I'm good, bro.
นี่ไง เดี๋ยวผมเอา
I think the other one was cleaner.
ผมต้องรีบชาร์จเลย เพื่อน
It doesn't look as good as the photos and shit.
ผมรีบชาร์จเพื่อน
Yeah, yeah.
กล้อง เดี๋ยวมันตัดจบเลยเพื่อน
I don't know if
มันแดงแล้วเพื่อน
yeah. Yeah.
โอเคครับ
I don't exactly know how to get up.
อ่ะเดี๋ยวผมตั้ง ผมตั้งไว้บนนี้เพื่อน
How the fuck are we getting higher?
เนี่ยผมตั้งไว้บนนี้แม่งอยากกิ้งเลยเว้ย
ไป อันนี้ไปพี่ครับ มีชั้นสี่ไหมหรือ
ชั้นสี่ครับ
สี่
มีครับชั้นสี่ออกอีกประมาณยี่สิบนาทีอ่าประมาณอ่า twenty minute โอเค
ไปยังไงอ่ะ ไปยังไงอ่ะ
อันนี้ครับ
ปีนขึ้นฝั่ง
นี่ครับ
อ่าได้เลยได้เลยเดี๋ยว
อย่างเงี้ยโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเล่นเล่นพักพักเล่นน้ำแป๊บนึงครับ
ไม่อยากเล่นน้ำครับแค่จะปักพักครับ
ขอขอขอเล่นน้ำทีผมเหนื่อยผมเหนื่อยไง
ได้ได้ได้เลยครับ
ผมเหนื่อยผมอยากไปโดดน้ำทีก่อน
It's Thai ที่มัน
เพราะมัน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 จะได้เย็นสบายมันจะได้มีกำลังครับผมขอขอขอเล่นน้ำขอเล่นน้ำทีครับ
Okay.
มันนี่ไงมันร้อน
Let's do it. You swimming?
You wanna do it?
Yeah, I'm not swimming, bro.
เอ่ออยู่อ่าตอนนี้ตอนนี้น้ำไม่ลึกมากครับประมาณที ทีอ่าที
Dude, there's water spider.
เมตร
That means the, the, the water
ประมาณ ทีเมตรถ้าเป็นถ้าเป็นหน้าน้ำนะ
dirty, but
หน้าน้ำอ่าน้ำเยอะมากๆมันก็จะประมาณประมาณอ่าสี่เมตรถึงห้าเมตรนะครับ โอเคนะครับกล้องไม่ร่วงนะครับโอเคจัดไปครับ
Alright, so we just got to the third floor and
โยมพักไงพักแป๊บ ครับ
the water's really, really dark. I don't know if I swim or what.
โอเคครับเพื่อน เพื่อนโจยูทูบ เบอร์ครับผม
Maybe I'm I might
อ่าอันนี้
get myself for a little bit,
ชั้นสามครับ ชั้นสาม
but like I don't want to swim.
น้ำตกเฉนเห็นตำบลบางพระอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีมาครับดูพักแป๊บ
There's one more floor we gotta get up to,
นึงผมจะเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมจะไปชั้น สี่
which we go from here.
ผมเล่นน้ำแป๊บนึงเพื่อนจัดไปครับ โจยูทูบเบอร์ขอบคุณครับ
We go up for twenty more minutes right when you get up there. It's gonna take a while, but
เลือกครับ
I'm sweating and I like it. It's like a workout.
Go stand.
It hurts my feet, but it's amazing.
You're swimming in the nature, bro.
That's my guy, bro.
You're wearing a vlog right now.
That is my guy, bro. What you gotta say about this place?
What happens if he charges us at the end, though?
No, he's not going to, bro.
We, hey, hey, we got our own guide. <laughs>
Yeah, bro. We got a mystery guide, man.
เฮยู
Now this place, low key.
deep deep three
What's that?
Deep.
เมตร เฮ้เพื่อน
Hey, Russ.
Yeah.
พักเหนื่อยแป๊บครับผม
We just got to the third floor. And there's one more, which we have to get up from here. For twenty minutes.
โอเค ครับ
It's only gonna be me, Rajan, and um,
มาครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมามามาเงี้ยเดี๋ยวผมจะพาไปไปเขาไปยืนได้คนเดียวโอเคครับ
me, Rajan, and Sam, Sam, because my other siblings didn't want to go. Oh, I usually guys, that's my guy, bro. Swimming in nature, bro.
That's my
That is my guy.
Damn, one eye open
Woo!
เคอยู่
when I'm sleeping.
Okay.
โอเคไปครับนะครับ
Yeah, okay.
โอเคเยี่ยม
So could you,
นะครับ เนี่ยน้ำลึกมาก
can you make a video, talk to the camera or something?
เนี่ยน้ำลึกมากครับ ผม
Alright, guys, if
ลึกมากเหรอ
น้ำลึกมาก
you saw my gym,
Woo! It's deep.
ลึกมากลึกมาก
maybe
deep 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 อยู่
but yeah.
ตอนนี้ประมาณประมาณสามเมตรสี่เมตรครับผม
Oh, yes, sir.
โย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 ชนะไปเยอะประมาณ four
Yeah.
เออเนี่ยน้ำน้ำเคยถึงเนี่ย
He said it's, it's, it's like four meters or so.
เนี่ยอยู่ น้ำเคยถึงเนี่ย
Pausing it.
ครับเนี่ยตรงนั้นอะมีมีที่ยืนแบบน้ำติ่มเลย
Oh, oh shit.
โอ้น้ำลึกมากเย็นเย็นชื่นใจ
Is it cold?
Oh my god, it's so cold.
เยยู
Oh,
สุดยอดสุด
<laughs>
damn.
ยอด
Oh my god, it's deep.
Yeah?
สุดๆครับยู
It's deep, deep.
ไอ้ครับโจ้ยูทูปเบอร์ขอบคุณมาก
Yeah.
ครับ
Hey, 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 let's go, let's go, let's go.
นี่ครับ
Hey, ready, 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 ready.
Yeah, jump, jump for it.
Jump! Go, go, go!
เดี๋ยวไปชั้นสี่ผมครับเดี๋ยวผมอ๋อโอเคโอ้โห
Shit.
There you go.
ลึกมาก deep อยู่นะนะอยู่นะ
You good?
สุดยอด good
Let's go.
very good
Yes.
Oh.
น้ำเย็นมาก very very cool very cool
Cold, cold, yen!
very cool very cool เฮ้ยอยู่
Oh, that water's cold, bro. That's nice and warm.
So what you gotta say about that little dive, bro?
very cool
Which way? This way?
How is it?
เฮ้ยครับ
Yeah, there's a book that's covered.
Gerard, show me a bit.
เอาเพื่อนเพื่อนถ่ายครับ
Alright.
โอเคครับมาครับมาครับ
Get in, boy.
โอ้เนี่ยลึกมากเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยตรงเนี้ยทีเมตร
I'm looking.
It's, it's like an ice bath, bro. It's that cold.
Really? Okay, I'll get in, I'll get in.
Yeah.
Just give me a sec.
No, not, not an ice bath. More like a cool bath, you know? Like a
It's
Cool bath?
really cold bath.
not cold, cold, but it's nice and cold.
Yeah.
ดูดู
I'ma jump.
ป๊าบโอ้โห
Yay!
สุดยอด
Okay.
นะดูนะ
Oh, oh my god.
โอ้โห
Ah, oh, it feels good. You wanna go in, Raj?
I mean, oh, yay! What the fuck is that? Okay, get your phone, bro.
I'll record, I'll record. You guys jump.
Alright.
The
Get me out.
Come on, guys.
The water the water's not salty here.
Hey yo.
Alright, so
Alright, monkey. I'm about to go jump in this pool. I mean, I've been judging it quite a bit because look at that. Just showing the water real quick. It's not looking good at first sight.
โอ้เพื่อน
But you know what he said? If I judge a book by its cover.
สุดๆไปเลย
Yo, the photo shoot here would be nice, bro.
Holy shit, okay.
What?
It's looking so good.
โอเคครับโจ้ยูทูปเปอร์ครับ
Yeah.
ชลบุรีไทยแลนด์ครับผม น้ำตกเชลเถนตำบลบางพระอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีครับอ่าชั้นสามครับผมโอเคครับ มาครับมาครับ
Rush.
Are you taking pictures?
Yeah, yeah.
Yo, wait, wait, let's take the picture. Is it shallow first?
Yeah. Come in.
โอเคไปดูโอ้โหเย็นชื่นใจ very cool very cool very cool
Oh.
very cool
Cold. Oh, it's actually good.
Hey,
เดี๋ยวไปชั้นสี่ครับ
together, together. I can take.
โอเคครับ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 ผมโอเคครับ
Alright, good, good, good.
โอเคครับ
Yeah.
ครับผมครับ
Yeah, me and
ครับอยู่ไงนี่
Jump, jump, jump.
ไปไป
Oh, it's so fucking
อยู่อยู่ อยู่เฮ้ย
Go for it,
deep.
โอเคอยู่เนี่ยเนี่ย
go for it.
Shit.
อยู่อยู่
Come
Oh, it's so good. I got
อยู่ on on
on, come on.
this, I got this.
on four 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 นี่
Yeah, yeah.
นี่นี่ on four on four ไปโอ้โหโอเคนะนะอยู่
How do I get
จับอยู่อยู่จับเลยโอเคโอ้โห แม่ถูกจริงไอ้คลิปตัดยังไม่รู้เนี่ยเดี๋ยวดูกล้องกันครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปต่อครับอีกยี่สิบนาทีเอง
It's cold as shit. อ่าได้เลย
เออไหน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 แล้วสวยมันสวยไหนไหนมาแล้วครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมดูกล้องก่อน
Hold on, let me just tie my
Watch, watch out, watch, watch out.
เฮ้ย
pants real quick.
เฮ้ยไอ้เนี่ย
So you just jump?
ปึ๊บโหแม่งลื่นแล้วเพื่อนเดี๋ยวเดี๋ยวผมดูกล้องก่อนว่าตัดตัดยังเพื่อนคลิปอะ
Dude, this water feels so different from like a pool. Like
โอเคคลิปยังไม่ตัดครับผมโอเคครับโอ้โหแม่งอย่างมาเรือนเล่นเล่นกับเพื่อนฟิลิปปินส์ครับโอ้โหดีใจมากผมได้เจอเพื่อนฟิลิปปินส์โอเคครับรักกันครับโอเคครับครับ
That's deep as fuck! Get me out of here!
เดี๋ยวผมชวนเข้าไปชั้นสี่ต่อ
<laughs> Shit!
What's your thought, bro?
โอเคไปต่อนะครับ
What you think?
โอเคนะครับชั้นสี่ครับผม
Let's go to floor four now.
โอเค four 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 ชั้นเถน อ่า
Let's take a photo shoot when we go back down.
twenty twenty minute โอเคอยู่
twenty minutes. Alright.
twenty minute อีกยี่สิบนาทีครับผมจบเลย
We got a full guide tour.
Should we call them and then give them an update?
<laughs>
เดี๋ยวแป๊บครับดีเหมือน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 ได้พักไงมันเหมือนเราเราเราได้พักไง
ใช่ครับ
เหมือนเราได้พักเรื่องเรื่อง
Guys, what if I jump off?
Yeah, what?
What? What if I go there and jump off?
That's not worth it.
No, that's kinda dangerous, bro.
That's too dangerous there.
If you do it, I'd actually
เหมือนเราได้พัก เพื่อน
take a bullet for you, bro.
โอเคเดี๋ยวไป ต่อ
Actually, I would already, but like
คลิปก็ใกล้ตัดแล้วนะครับ เดี๋ยวรอ รอคลิปตัดก่อนหรือไงฮะโอ้โหเหลือประมาณเกือบสิบนาทีนี่หว่า โอเคไปไปต่อมาครับ
ไปไปต่อเลยครับ
อ่าโอเคครับ อ่าโอเคเดี๋ยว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 ผม
Let's go.
เดี๋ยวแป๊บนึงครับ เดี๋ยวว่ากล้อง
Nature was
Here.
เดี๋ยวเอาเป้ ผมสะพายต่อครับผม
What the fuck
โอเคครับ
is this?
No, I don't think
ปึ๊บ โอ้โหผมดีใจมากเลยมีเพื่อน เฮ้ยคลิปจะตัดนะเว้ย
Oh shit.
แม่งกำลังมันเลยคลิปนี้
That's some good privilege.
ปึ๊บโอ้ย
Bro, you know what?
What?
It's good in dances.
I wish Keith and all the guys were here.
โอเคครับ twenty you อ่า twenty minute โอเค มาครับมา ครับ
Wait, can you wear it the other way, bro?
โอเคครับ
Because there's a
อ่า
I don't want water.
อ่าโอเค you นี่ four four twenty minute อ่าชั้นสี่น้ำตกสี่ลันสี่ลัน waterfall โอเคครับสี่ลัน waterfall ตามผมมาครับผม
ใจใจใหญ่กว่านี้อ่ะ
โอเคครับ
This is so good. I cannot wear it like this.
ครับสี่ลัน waterfall ครับผม
Unless you can wear it.
มาครับมาครับ
That's not what I'm saying. Wear it front like this. You wear it.
ปึ๊บ
Here,
ปึ๊บนี่ไง
Don't fall. I know. I know you. You're.
ต้องระวังครับผมมันเป็นหน้าผาครับผมเนี่ยล่วงไปจบเลยเพื่อน ปึ๊บโอ้ยที่แม่งลื่นนี่หว่า
Go first, cause Russ, you go slow.
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเดี๋ยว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 
Russ, you go in the middle, bro. Just in case.
ปึ๊บ
Actually, bro, wait, wait.
ผมถือกล้องไปไงเพื่อน
Honestly,
มันก็มาลำบากหน่อย
Guys, be careful, okay?
just wear it how you want, honestly.
This is tippy toe.
ถือกล้องไปเพื่อน ปึ๊บประมาทไม่ได้ไงเพื่อน
Bro, this is.
มาครับมาครับ นี่ครับอันตรายห้ามขึ้น เขาเขียนป้ายไว้เพื่อน ครับผมอันตรายห้ามขึ้น Dangerous ครับผม Dangerous on floor ครับผม อันตรายห้ามขึ้นแต่ผมก็ขึ้นนะครับผม โอเคมาครับ เรื่อยๆนะครับ โอเคเพื่อนฟิลิปปินส์โหลุยจริงว่ะ สุดๆโอ้โหดีใจชิบหายเลยเจอเพื่อนแบบนี้ โคตรมันเลยว่ะ Dangerous ครับ dangerous โอเคนะครับป้าย dangerous นะครับ โอเคครับ dangerous ครับผม มาครับ ปึ๊บ